จะเอจะเอเห็นแล้วก็ bye bye จะเอจะเอรู้แล้วก็ bye bye จะเอจะเอเห็นแล้วก็ bye bye จะเอจะเอพวกเราคืออัศวิน สี่จุดศูนย์
พร้อมแล้ว
สติมาแล้ว นี่สินะ วิธีที่เรากำลังจะทำกัน
ใช่ เราต้องใส่ของดีๆเข้าไปในโลกโซเชียล เดี๋ยวเราจะทำอีกหลายแบบเลย เป็นคลิปสั้นสนุกๆ ใน TikTok ใน Reel เป็นโพสต์ เป็นพอดแคสต์ เดี๋ยวเราจะทำมันทุกอย่างเลย
อืมอืมเราจะต้องเผยแพร่สิ่งดีๆ ไปให้ไกลที่สุด ให้เยอะที่สุดอย่างนั้นสินะ
อ่า แล้วเราก็ต้องหวังว่าผู้คนจะแชร์มันออกไป
อืม เราต้องมีหวังสิ พวกเราช่วยกันเต็มที่ขนาดนี้แล้ว ปีศาจพวกนั้นเอาชนะมนุษย์ไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม เราก็หวังอย่างนั้นเหมือนกัน ทุกคนพร้อมนะ เราจะเริ่ม stream ใน สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้
ธรรมะสวัสดีจ้าเด็กๆ
ธรรมะสวัสดีเจ้าค่ะ
เอ๊ะแล้วยายต้องยิ้มให้กล้องไหนล่ะเนี่ย เอาละเอาละกล้องไหนก็ช่าง ยายอยากบอกเด็กๆว่า วันนี้ยายมีความสุขนะ มีแม่ชีน้อยเยอะแยะเลย แต่อืม ใครเคยได้ยินคำว่าปฏิจจสมุปบาทกันบ้างจ๊ะ
มันคืออะไรสมุดจดหรือเปล่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็น
เอาเอาไม่ต้องหลบหน้าหลบตากันนะเด็กๆ ไม่รู้ก็แค่ให้มันไม่รู้นั่นแหละ ถ้ารู้เราก็บอกว่ารู้ ไม่ได้มีอะไรเสียหายจากการที่เราไม่รู้ แต่ถ้าเราไม่รู้ แล้วเราก็ยังไม่รู้ตัวอีกว่าเราไม่รู้ อีทีนี้แหละก็เรียกว่าโง่แหละ ปฏิจจสมุปบาทคืออริยสัจใหญ่ ทั้งในฝ่ายทุกข์เกิดและทุกข์ดับ เราไม่ได้ทุกข์เพราะคนอื่น เราไม่ได้ทุกข์เพราะสถานการณ์ แต่เราทุกข์เพราะอวิชชาคือความไม่รู้นี่แหละ
อืม
เอางี้เอางี้ ยายถามใหม่ ใครเคยอยากได้อะไรแล้วไม่ได้ตั้งใจบ้าง ยกมือซิ
หนูค่ะ
หนูด้วย
หนูด้วยค่ะ
อืม แล้วเวลาเราไม่ได้ตั้งใจมันทุกข์หรือมันสุขล่ะลูก
ถูกเจ้าค่ะ
ทุกค่ะ
หนูก็ทุกข์หนูด้วย
ความทุกข์มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
ทีนี้เนี่ย ยายเคยสอนเด็กๆใช่ไหม ว่าเวลาเราเห็นทุกข์เราต้องทำยังไงจ๊ะ
ยากจัง
ไม่เข้าใจเลย
อ้าวงงใช่ไหมเอาใหม่ ทุกข์มันเกิดตรงที่เราถูกกระทบ แล้วเรารู้สึกมันใช่ไหม ถ้าเราไม่อยากทุกข์เราก็ต้องรู้ให้ทันที่ถูกกระทบ แล้วไม่ต้องไปปรุงแต่งเป็นความรู้สึกยังไงล่ะลูก
เป็นแบบไหนเนี่ย
ยังไงเหรอ
เวลาเราได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า สิ่งที่เขาพูดมันทำให้เราอึดอัดใจทำให้เราไม่พอใจ กระทบไหมล่ะลูก
ค่ะ
กระทบค่ะเจ้าค่ะใช่
ใช่ค่ะ
เวลาที่เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการ
ยายอย่ามาว่าเอามือถือคืนมานะ
ฉันก็ไม่ชอบเด็กเด้อ
เราอึดอัด
คุณปู่คะ
ปู่ไม่ให้ไป
เราไม่พอใจ
พ่อช่วยอะไรหนูไม่ได้หรอก
ผมคงเป็นพ่อที่ดีให้ลูกไม่ได้ฮะ
จะเอารางวัลอะไรดีล่ะหลานย่า
หนูมีเรื่องสารภาพ
นี่ก็ใช้ไม่ได้นี่ก็ไม่ดีอย่ามาอ้างว่าครั้งแรกเลย
กระทบไหมจ๊ะเด็ก
ๆค่ะ
กระทบ
ใช่ค่ะ
อีทีนี้ละตอนที่เราโดนกระทบแล้วเรารู้ไม่ทันก็เพราะมีภาษาโง่อีนี่แหละใจเราจะกระเทือนแล้วก็กระแทกออกไปทำให้ทั้งคนรอบตัวเราหรือว่าตัวเราเองทุกข์ใช่ไหมลูก
ทุกค่ะ
ทุกข์จากภาษาโง่ใช่ไหม
ภาษาโง่เป็นอย่างไรหรือเจ้าคะ
อืมภาษาโง่คืออะไรคือขณะที่เราถูกกระทบทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ เมื่อตาเรามองเห็นหูได้ยินลิ้นเลิ้มรสกายกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงแล้วใจมันรู้สึกพอใจหรือไม่พอใจเมื่อไหร่เนี่ยเราก็จะถูกความทุกข์ขบหัวตรงนั้นทันทีภาษาโง่นี่แหละที่มันจะก่อให้เกิดปีศาจในใจเราแต่ถ้าในขณะที่เราถูกกระทบผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วเรามีสติมีปัญญา
เจ้าปีศาจจ้าเอ๋บายบาย
เราจะรู้เท่าทันอารมณ์ภาษาฉลาดก็เกิดขึ้นอีที่นี้แล้วก็พ้นทุกข์เลยล่ะลูก แต่ถ้าเราตามองเห็นรูปได้ยินเสียงแล้วขาดสติปัญญาภาษาโง่ก็เกิดก็ทุกข์เลย ทุกข์จะเกิดหรือไม่เกิดมันต่างกันตรงที่การกระทบและภาษาเนี่ยมันต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ถ้าเราจะหยุดความทุกข์และจัดการที่ตรงไหน ก็ในขณะที่ใจโดนกระทบนี่แหละเข้าใจหรือยังเด็กๆ
อ๋อแบบนี้เอง ใช่เข้าใจบ้างแล้ว
ดังนั้นถ้าเกิดทุกข์แล้วเราจะไม่ทุกข์เราต้องทำยังไงนะเด็กๆจำได้ไหม
จ้าเอ๋เจ้าค่ะ
เก่งมากจ้ะเราแค่จะเอ๋มันแล้วถ้าเราบายบายความรู้สึกคับข้องใจเหล่านี้ได้อีชิ้นนี้แหละเราพ้นทุกข์ทันที ทีนี้เอาใหม่นะลูกถ้าเราเจออะไรแล้วรู้สึกว่าไม่พอใจก็ให้เด็กๆจะเอกับความไม่พอใจของตัวเองแล้วก็ไปบายมันซะ อีตรงนี้แหละที่มันจะเปลี่ยนภาษาโง่เป็นภาษาฉลาดแล้วเราก็จะไม่ทุกข์ นี่แหละคือส่วนหนึ่งของปฏิจจสมุปบาท
จากนี้ต่อไปถ้ามีอะไรที่มาทำให้เรารู้สึกไม่พอใจอึดอัดใจเราจะ
จ้าเอ๋
จ้าเอ๋และเราจะต้อง
บายบาย
ตั้งใจฝึกกันต่อไปนะจ๊ะเด็กๆ
สำเร็จแล้วนะเจ้าค่ะ บายบาย